ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก
โอ้เจ็ดหกเลยเหรอ
จริงๆแล้วเจ็ดหกเอาจริงเจ็ดหกเดิมอะเป็นแฮชแบ็กเป็นสามประตูล้วนๆเลยไอ้
อ่า
Accord เนี่ยอ่า Gen หนึ่ง
เริ่มต้นที่เจนหนึ่ง
Gen หนึ่ง Gen หนึ่งปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก
หนึ่งเก้าเจ็ดหก
ฮะ หน้าตามนๆที่มีสามประตูสามประตูที่ออกมาสวยๆเนาะตัวเนี้ย
อืม เออสวยๆนะ
หน้าตาคล้ายๆพวกสกายไลน์พวกอะไรช่วงนั้นรถญี่ปุ่นมันเท่มากเนาะ หน้าตาอะไรต่างๆมันชอบมีรถญี่ปุ่นอะชอบมีสามประตูมีอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยเอาจริงๆเคยไปญี่ปุ่นสมัยนั้นอะตอนเด็กๆรถญี่ปุ่นโคตรเท่เลยแต่ละตัวออกมาสองประตูหน้ายาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
สไตล์เขาได้อยู่ แล้วก็จะตามมาด้วยอย่างที่เราบอกซีดานแฮชแบ็กสี่ประตู generation ที่สองเป็นปี
generation ที่สองหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเหรออืม
เออหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งนั่นน่าจะเริ่มเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนาะ
นั่นเลยสิเมืองไทยมีขายด้วยใช่ไหม
คิดว่ามีนะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เคย
มันตัวเหลี่ยมๆไฟเหลี่ยมๆอะไรเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้เคยใช้อยู่
แต่ แต่ผมไม่เคยเห็นนะ เคย
มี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 เคยใช้อยู่
เคยใช้อยู่เหรอ
ใช่ใช่เคยที่บ้านเคยใช้อยู่พ่อเคยไปซื้อแบบรถมือสองซื้อที่เนี่ยเต็นท์แถวรัชดา
อืมอืมอืม
สมัยก่อนเต็นท์คือเต็นท์จริงๆเป็นราคาผ้าใบจอดรถเต็มเลยตรงรัชดาเนี่ย
อืม อืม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 
ซื้อมาแม็กขอบสิบหกสีขาวรถสีแดง
อืม
มาอย่างนี้เลย ขับดี
ครับดี
ขับดีก็วิ่งไปเรื่อยๆพวงมาลัย power เบาๆแอร์เย็น generation ที่สองประกอบที่เมืองไทย
เห รอ
Honda Car Thailand มีแล้วอ่าอันนี้มีจริงเออ
อืมอืมอืมเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะครับ รถมันมีน้อย
generation ที่สาม ก็มีเหมือนกัน generation ที่สามก็คือนี่ไงอยุธยา
อืม
โรงงานอยู่อยุธยาแล้วตอนนี้ ตัว Honda Honda Car Thailand
ไอ ไอไอ gen เนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับทรงจานบินนะผมชอบมากนะเวลานั่งเนี่ยมันเตี้ยแล้วก็แล้วก็ลาดด้วย gen นี้หรือเปล่าที่แบงค์บอกว่ามีไฟ pop-up อ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่บ้านเราเหมือนเออใช่นี่ไง นี่ไง
เออไฟ pop-up โอ้จะมีสามประตูด้วยสามประตูด้วย
อ่าสามประตูไฟ pop-up อืม อืม
ไม่เคยเคยเจอแต่สี่ประตูไฟ pop-up
เอ๊ะแต่สามประตูมันเหมือนนี่นะไอ้โตโยต้า
อืม ซิลิก้า
ไม่โตโยต้าที่มันขับบนเขาอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ เอ อี
เอ อี อ่ะรูปทรงมันคล้ายๆนะ
อืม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 
รูปทรงมันคล้ายๆ
เออใช่มันรู้ช่วงนั้นใช้ได้อยู่แต่ถ้าเป็น
แต่สมัยก่อนมันเป็นเกียร์ธรรมดามันเกียร์ออโต้
เกียร์ธรรมดาแล้วก็คลัตช์หนักมากตอนนั้นน่ะจำได้เลยแล้วตอนหลังเอาไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้
อืม เหรอ
มีคนเอาเกียร์ออโต้มาใส่ใส่ได้เปลี่ยนได้
อืม
แต่มา generation ที่สี่นี่แหละอ่ะเป็นตัวนี้น่าสนใจละ
อืม generation ที่สี่เนี่ยมันมันเป็น gen ผมสมัยผมเรียนมหาลัยเลยอ่ะผมติดใจมากเลยเพื่อนผมซื้อ
อืม อือหือ
ป้ายแดงมา ส่วนใหญ่ตอนนั้นนิยมสีอะไรนะสีแดง
แดงอ่า
สีเขียว
อืมแดงกับเขียวมาแรงเลยเมื่อก่อนเนี้ยเอออ่า
อ่า <laughs> เอออะไรก็เขียวแดงไว้ก่อน
อืม ภายในเบาะเป็น
กำมะหยี่
อืม ตัวนี้จะมี
อ๋อมันมันมีมันมีรุ่นคาบูเรเตอร์ก่อน มันมีแอล
ใช่คาบู
เอ็กซ์เกียร์ธรรมดา
อ่า
อี เอ็กซ์ เกียร์ออโต้
อ่าฮะ
แล้วพอมาเป็น Minor Change เครื่องตัวใหม่จะเป็น แอล เอ็กซ์ แล้วก็เป็นหัวฉีด แอล เอ็กซ์ ไอ
แอล เอ็กซ์ ไอ อี เอ็กซ์ไออืม
อี เอ็กซ์ไออ่าสุดท้ายมันก็มาจบที่ อี เอ็กซ์ ไอ
ที่มันเป็นตัวท็อปจะเป็นแบบกระจกไฟฟ้า power มีครบทุกอย่าง
อืม
อวทมอ่ะเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมอ่า
อืม <laughs> เอาไว้ทำไม
อ่า เอาไว้ทำไมแล้วเกียร์มี
เอาไว้ทำไม
overdrive มีปุ่ม overdrive off ไม่ใช่ overdrive on นะครับ ถ้ากดปึ้งกลายเป็น
เออ
overdrive off คือไม่ไม่เข้าเกียร์
เออ
overdrive อืม
เออ คนมันคิดว่ากดก็คือเปิดจริงๆก็กดคือปิด
ก็ อ่า นั่นแหละแต่บ้านเราตัวท็อปตอนนั้นก็คือเครื่อง
นั่นแหละนั่นแหละ
สองพัน
อืม
เครื่องสองพันอี
อีเอ็กซ์ไอ
เอ็กซ์ ไอ เครื่องหัวฉีด
โอ้ขับดีมาก
วิ่งดี เบรกดีทุกอย่างมาตอนนั้นมามาแรง
อืม หูตอนนั้นรถใหม่แปดแสนกว่าเองนะ
ก็ตึงๆแล้วกับกับ
แปดสี่เก้ามั้ง
ใช่
ตอนนั้น
จำไม่ได้
ตอนนั้นเพื่อนมีตังค์อ่ะอิจฉาเพื่อนก็เลยขอขับ
ปัจจุบันเหลือเท่าไหร่วะ
โอ้โห
หมื่นหลักหมื่นใช่ป่ะ
หลักหมื่นหลักหมื่นจริงๆสภาพดีๆน่าซื้อไว้นะ
อืม อืม
ผมชอบส่วนตัวนะ
สมัยนั้นตาเพชรจะเรียกว่าตาเพชรคือเป็นครั้งแรกที่โคมมันจะเป็นเหมือนเพชรเพชรข้างในแต่
โคมมันจะเป็นหักเหลี่ยมหน่อย
นั่นเป็นฮาโลเจนไงแต่มันมันมันทำให้สะท้อนเยอะๆแล้วมัน
อ่าก็เลยเรียกตาเพชร
หน้ามันเพชรเพชร ก็มีเขาจะมี facelift ปีเก้าหนึ่งมีอะไรต่างๆเขาก็ว่าไปเรื่อยนี่ไง
ตอนแรกมันจะเป็นไฟท้ายยาวแล้วก็เป็นไฟท้ายสั้น
Minor Change
เออ
อืม
Minor Change ตัวสุดท้ายปี เก้าสองเก้าสาม ต่อมาก็เป็น Honda Accord ตัว Generation ที่ ห้า
อ่าฮะ
ก็เริ่มปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่เขาเรียกว่าไฟท้ายก้อนเดียวไฟท้ายสองก้อนเนี่ยก็คือรุ่น
อืม
Gen ห้านี่แหละ มันก็จะมีพอพอไอ้รุ่นเนี้ยมันจะเป็นเครื่องไม่ใช่ สองพัน ละ มันจะปรับขึ้นมาเป็นเครื่อง
อือฮึ
สอง สองจุดสอง ละ แล้วก็มีรุ่นของเมืองนอกเป็นเครื่อง
อืม
วี หก แต่เมืองไทยรู้สึก
อ๋อไม่มีเครื่องสองพันนะตอนนั้น
อืม ตอนนั้นเริ่มไม่มีแล้วตอนนั้นเหมือนกับ เขาจะยกเป็นเป็นเป็น full size ป่ะไม่ใช่ middle size หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มโตขึ้น
อืมเริ่ม
คือขนาดขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วตอนนั้นอะ
อ่าอ่า
ใหญ่ขึ้นรถโตขึ้นแต่จริงๆตามสเปคของในทั่วโลกมันจะมีตั้งแต่พันแปดถึงสองพันเจ็ด
อืม
สองพันเจ็ดเป็น วี หก
อืม
เกียร์สี่ speed auto กับเกียร์ห้า speed manual ตอนนั้นจะเป็นช่วงนี้อยู่
แต่ไม่รู้อะสมัยก่อนผมเรียกไฟท้ายก้อนเดียวไฟท้ายสองก้อนอะเครื่องสองจุดสองอะตอนนั้นอะ
อืม
แต่เป็นเป็นรถที่แบบลงตัวนะมันสวยนะ สมัยนั้นนะโอ้โหแบบมันจะแบบลู่ลมอะไรเงี้ย
ต้องหาตัวนอก
อ๋อกระจกสีชา กระจกชา เจแปนตัวเจแปนมีซันรูฟ
อ่า ตัวเจแปน
มี พี ไอ แอล มีซันรูฟ
อ่
อ่า
เบาะไฟฟ้า
า
อ่า เจแปนต้องเป็นกระจกสีชา แต่ถ้าเกิดเป็นเบนซ์ต้องเป็น
สีฟ้า
สีฟ้า
<laughs> งงเหมือนกันทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้กันจกฟ้ามาจากโรงงานเนี่ยนะตัวกระจกมัน
สงสัยมันรบกันอยู่มั้งญี่ปุ่นกับยุโรปเนี่ย
ตอนนั้นลดน้ำหนักนะเป็นจุดหนึ่งคือน้ำหนักอยู่ประมาณพันสอง พันสองร้อยกิโล ปัจจุบันเดี๋ยวนี้รถคือพันไปปลายหมดแล้วยิ่งรถไฟฟ้าสองพันขึ้นหมด
อืม สองพันขึ้นเลย ต่อไปก็ อ๋อ ไอไฟท้ายก้อนเดียวก็คือเป็นตัวเริ่มต้น แต่ minor change ก็เป็นไฟท้ายสองก้อน
อืม
แล้วก็มีมาจากญี่ปุ่นที่นำเข้ามากระจกสีชา มีซันรูฟอะไรตัวนั้นอ่ะ
รุ่นนั้นมีมีสองประตูสวยแต่บ้านเราไม่ได้เอาเข้ามาสองประตูสวยอยู่เลย
อ่าอ่าอ่า
ดูเท่ดีพวกนั้นก็มีแวกอนหน้าตาแปลก
ต่อไปก็เป็น Gen หก Honda Accord Gen หก
ๆอือหือปี
ตัวนี้ตัวนี้เริ่มต้นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อือหือ
ถึงปี สองพันสอง เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเมื่อก่อนเนี่ยผลิตรถออกมาประมาณสักสี่ห้าปีสามสี่ปีมันก็เปลี่ยนรุ่นแล้วเปลี่ยนรุ่นแล้วเปลี่ยนรุ่นบ่อย เดี๋ยวมาหลังๆเนี่ยอืมค่อนข้างเร็วไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกงูเห่านะภาษาชาวบ้านเขาเรียกงูเห่าเพราะหน้ามันหน้ามันจะออกแบบดุๆหน่อย
เปลี่ยนค่อนข้างเร็ว อืม อ
มีมีขือบขอบตาเหมือนงูเห่า
ม อ๋อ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 
อ่าอ่าเขาเรียกงูเห่า
อ๋อแล้วมี เอ เอส ไอ อาร์ ไงใช่ไหม อ่าเป็นของรุ่นในในญี่ปุ่นเฉย
นี่ปีนี้มันมีรุ่น L E V อะไรเนี่ย แอล อี วี อ่ะสมัยก่อนอ่ะ
ๆอ๋อ
มันรุ่นที่แบบมันกระจัดไอเสียเหรอ
อ่าอะไรนะ low emission vehicle
อืม
ใช่ไหม แอล อี วี ใช่ใช่ใช่
แอล อี วี ฮะ
อืมอืม
ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นไง แอล อี วี สมัยก่อนอุ้ยเป็นรุ่น แอล อี วี หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม จริงๆมันเป็นการบำบัดเอ้ยมันเป็นการควบคุมเรื่องไอเสีย
มลพิษไอเสีย
ให้ดีขึ้น
อืม
ก็เลยขึ้นมันมีตัวนี้เหมือนกับเป็นเป็นการโชว์
อืม
นะครับ
นี่นี่ต่อไปอีก ต่อไปเป็น gen ที่เจ็ดละ
เจนที่เจ็ด
gen ที่เจ็ดนี่ มันเริ่มต้นแต่ปีสองพันสามถึงสองพันหกอ่านี่ก็ประมาณสามสี่ห้าหกเนี่ยประมาณสามสี่ปีเองประวานรุ่นนี้เขาเรียกประวานทำไมเรียกประวานแบงค์
มันใหญ่
ใหญ่
ปีอะไรนะอันนี้ปีอะไร
ปีสองพันสามถึงสองพันหก
อ๋อปีสาม
เออเรียกประวาน
อืมอืมอืม
มันใหญ่มันกลมนะมันก็เลยเรียกประวานเพราะว่าข้างในแม่งกว้างอะนะ ตัวเนี้ย ไอ้ประวานเนี่ยโอ้โห
อันนี้ generation เจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดอืม
เนี่ยพอเจ็ดเนี่ยมันมันเริ่มเครื่องมันเริ่ม เริ่มเริ่มเป็นในนี่แล้วนะสองสองพันสี่เริ่มมันเครื่องเยอะขึ้นมาอีกแทบจะเป็น
สองพันสี่
full size แล้ว
อย่างอย่างต้องแต่มันจะปิ่มปิ่มนะ
ปิ่มปิ่มแล้ว
มันจะเป็นปิ่มถ้าคือมาตรฐานของอเมริกาเขาจะมีมีมาตรฐานของรถยนต์ว่าไซส์ไหนไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เขาเรียกว่า
เออ
อี พี เอ เป็นอะไร Environmental Protection
เออ
Agency อะไรของเขาเนี่ยเป็น
แต่แต่ตัว Gen เจ็ดเนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งมันมีเครื่อง V วี หก สามพันอ่ะ
อ๋อแล้วเข้ามาในบ้านเราเออจำได้เคยขับของเพื่อน
โอ้โห เออ เปิดเปิดมาโอ้โหเครื่องนี่แน่นตึบเลยท่อเสียสองท่อนี่โอ้โหผมกรี๊ด
เสียงเครื่องนิ่มสตาร์ทแล้วมันรู้สึกมันนิ่ม
นิ่ม
เคยขับของเพื่อน
อืม
นั่งกันอัดกันไปเต็มคันหกคน
เอ๊ะแต่ Honda ก็เข้ามาขายนะคัน
นิ่ม
Honda ก็เข้ามาขายนะ
อันนี้อันนี้รถรถ Honda Car เลย
Honda Car เลยฮะ
สีทองเบาะหนังแท้สีครีมจำได้เลย
เออกระจกสีชา
ช้าเปล่าจำไม่ได้แต่จำได้ไปตีกอล์ฟกันโอ้โหนั่งอัดกันเต็มคัน
<laughs> แต่แต่แต่เงินชาแน่นอนโอ้โหราคามันเกือบสองเท่าของพวกรุ่นธรรมดานะ
แต่ตอนนั้นขับตามกันกับ บี เอ็ม อี สามสี่
เออ
อี สามสี่ ตอนนั้นเป็น ห้าสองห้า ไอ
เออ
อี สามสี่ ตัวนี้กินขาดเลย
อืม
ไอ้ ห้าสองห้า ไอ ไล่ตามไม่ทัน
หูเป็นขี่ม้านะ
แรงบิดมันมาดีอะไรต่างๆแต่ว่า บี เอ็ม เครื่องมันเล็กไง
อืม
มันเครื่องสองพันห้า สองพันสามไง
อืมอืม
มันสองพันสาม สองพันห้าช่วงนั้นแต่มันจะเขียน ห้าสองห้า ไอ คือแรงบิดไม่มี แรงม้าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าตัวก็หนัก
อืม อืม
นอกเรื่องแล้วครับมา ตบกลับเข้าเรื่อง Honda
เออเป็น
แต่มันแต่มันเป็นการมาครั้งแรกของเครื่อง เค ยี่สิบสี่
อืม
อ๋อจาก เอช ยี่สิบสอง เอ ใช่ไหมมันเป็น
ใช่
แล้วก็มาเป็น เค ยี่สิบสี่
เค ยี่สิบสี่ นี่สุดฮิตนัดนาทีนี้เลย
เออตอนนี้มาอยู่ในเครื่องของ ซี อาร์ วี นะ
ไม่มีแล้ว เค ยี่สิบสี่ หมดหมดซีรีส์ไปแล้ว
เลิกละ
เลิกแล้ว
ตอนนี้เป็น L เป็น R แล้วไม่รู้
แต่คนเอามาเล่นเอามาแต่งมาอะไรกันเยอะไอ้เค เคที่ของของเมืองนอกเค
ตอนนั้น
swap K swap ไงก็คืออะไรก็แล้วแต่รถไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรก็แต่มาวางเครื่อง
อืม
K นี่แหละยี่สิบกับยี่สิบสี่เอาท่อนบนท่อนล่างอะไรมาเล่นกันชุดแต่งมากันเต็มไปหมดเลยไง
มันทนหรือไงไม่รู้นะ
มันจูนได้เยอะ
จูนได้เยอะฮะ
ใส่โบผูกโบก็ได้นี่ใช่ไหมเนี่ยอืม ไอตัว เค ยี่สิบสี่
อ่ะต่อไปต่อไปเป็นเจนที่แปด
เจนแปดปี
Honda Accord Gen Generation มันเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง
อืม
พอดี คุณแบงค์เขาเรียกรุ่นกันดั้มนะผมก็ไม่รู้อ่ะแต่มันก็
กันดั้ม
อาจจะเหมือนนะเพราะว่ามันเหมือนกับ มันมันจะออกเหลี่ยมๆหน่อยนะมันแบบเหมือนประกอบประกอบเหลี่ยมๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า แต่
สวยดีสวยดีรุ่นนี้สวยดี
เจนแปดตัวนี้เป็นตัวแรกที่ ตามมาตรฐานอเมริกาที่บอกไปตอนแรก อี พี เอ เนี่ยฮะ ยู เอสพี
อืม
เอ เนี่ย
อืม
เขาขยับจากการเป็นรถขนาดกลางกลายเป็นขนาดใหญ่เพราะว่ารถมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งภายในเขาเนี่ยมันโตเกินไซส์กลางแล้ว
อืม อืม
มันกลายเป็นรถขนาดใหญ่แล้วคราวนี้
เออแต่มันกว้างขึ้นนะตัวเนี้ยกว้างมาก
มันกว้างแต่มันกว้างไม่รู้กว้างเกินหรือมันนะเกินไซส์ความเป็น
อืม
Accord มันหรือเปล่าไงเพราะจริงๆมันคือรถขนาดกลางแต่เขาไปกินรถใหญ่ที่ต่ำที่สุดอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือเจนแปด
ไอเจนแปดนี่แหละผมเคยซื้อนะแล้วเวลาขับตอนน้ำท่วมท่วมท่วมแค่ เลยเลยล้อครึ่งล้อไปนิดหน่อยอ่ะเครื่องดับเลยนะ มันเหมือนกับท่อเขาเรียกท่ออะไรอะท่อไอดีอ่ะมันอยู่ต่ำอ๋อมันอยู่ต่ำ
อืม ไอดี ไอ้กล่องอากาศใช่ไหม มันดูดเข้ามาเออ
มันดูดเข้ามาโอ้โหเครื่องเครื่องพังเลยใช่
พังเลยเหรอ อืมอืมอืม
ต้องไปต้องไปนี่เลยเข้าศูนย์เลย
แต่รุ่นนี้มากับน้ำมีตัวเจแปน
นี่ตอนน้ำท่วมเหรอ
Gen แปดเหรอเจ้าใช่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 เพราะมันอยู่ในระหว่างช่วงปีสองพันสิบน้ำท่วมปีสองพันสิบเอ็ด เออนี่มันถึงปีสองพันสิบสองอ๋อมันมีรุ่น
อืม
Japan อีกสิ
รุ่น Japan
อืมรุ่น Japan นำเข้าทั้งคัน
Accord มีด้วยเนาะตอนนั้น
นะ Accord ก็มี
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตอนนั้น
จำได้ว่าม ีไอ้นั่นใช่ไหมไอ้อะไรอะที่เป็นแฮชแบ็กอะ
แจ๊ส
แจ๊ส เออแจ๊ส
Honda Jazz
Japan สีเหลืองใช่ไหม
อืม
คือน้ำท่วมโรงงาน
เอออยุธยา
Honda
Honda ที่อยุธยา
อืม
แล้วก็ต้องส่งมอบรถ
คนจองนี่ถือใบจอง บนทวงเมื่อไหร่จะได้รถใช่ไหมญี่ปุ่นก็เลยแก้ว่า
อืมอืม
ชิปรถจาก
ส่งรถจากญี่ปุ่นมาเลย
ส่งรถที่ญี่ปุ่นมา
อืมอืมอืม
มันก็จะมีตัว สองจุดศูนย์ อี แอล ที่มีซันรูฟอ่ะมีสองจุดศูนย์
อืม
ไม่มีออปชั่นซันรูฟแต่แต่ไอ้บางบางคนได้
อืม โอ้โหบ้านเราสมัยก่อนนี่ซันรูฟนี่โอ้โหอย่างเท่ ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหอยากจะปิดซันรูฟมากเลยอากาศ
แต่จริงๆมันมันมันเออมันดูเท่ไงใช่ไหม
<laughs> มันดูเท่แต่มันร้อน
คือใครไม่มีซันรูฟไปแตะตัดสติกเกอร์แปะสีดำๆให้ดูเหมือนเป็นเป็นเป็นซันรูฟบนหลังคา
สีดำ <laughs> ต่อไปก็เป็น Honda Accord คันที่เก้าแล้ว
generation ที่เก้า Gen เก้าเริ่มปี สองพันสิบสอง แปลกดีตอนนี้คือ Accord ไซส์เล็กลง ตามมาตรฐานอเมริกาที่บอกอันนั้นน่ะ
อ๋อที่มันเป็น full size
ตอนแรก full size กลับมาเป็น mid size อีกแล้วเออ
middle
เออมันลดลดไซส์ลงมา
Gen เก้าแต่มันก็ยังใหญ่อยู่นะ
มันใหญ่แต่ว่ามันอยู่ปิ่มปิ่มของของขนาดกลางไง
อ๋ออ่าอ่า
ปิ่มของขนาดกลางจากจากจากอ่า
จากขนาดใหญ่
จากขนาดใหญ่ในในต่ำสุดของขนาดใหญ่มาอยู่ในปิ่มใหญ่สุดของขนาดล่างอ่ะ
เขาอะไรเป็นตัวมาตรฐานในการวัดอะห้อง
ขนาดกลาง เขามีขนาดมีปริมาตรมีอะไรของเขาไง
ห้องโดยสารอะไรเงี้ยเหรอ
อันนี้ของทั้งห้องโดยสารทั้งภายนอกภายในรวมๆกัน แต่มันกลับมากลายเป็นขนาดกลางอีกแล้ว
แต่บ้านเราก็แบ่งอะ Civic Accord
จริงๆรวมๆประมาณนั้นแต่อเมริกาก็จะมีอะไรของเขาแค่
อืม อืม
แค่เป็นเป็นเป็นข้อมูลนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลย
เออ
ก็คือแต่เป็นครั้งแรกที่มีไฮบริด
อ๋อใช่ใช่
Gen เก้าไฮบริด
เริ่มมาใช้แล้วเริ่มมาใช้แล้วไฮบริด
อ่าเครื่องสองพัน
มันจะมาควบคู่กับ จริงๆโตโยต้ามีกันมาก่อนนะ
อู้แคมรี่ก็ทำมานานแล้ว
เออแคมรี่มานานแล้ว
เขามาตั้งแต่ไอ้พรีอุสแล้วมาทำแคมรี่
แต่ตัวเนี้ยมันก็ไปบี้บี้กับตัวไอ้
แคมรี่ไฮบริด
แคมรี่ตัวห้าศูนย์อ่ะตัวที่
อืม
แบงค์แบตแบตกำลังจะดูแลอยู่เนี่ย
แต่เครื่องก็เป็นเครื่อง สองพัน
<laughs> อ่า
แล้วก็เป็นเป็นเป็นแบตไฮบริดแต่แบตเนี่ยเท่าที่รู้นะเท่าที่หาข้อมูลแบตเขาเป็นตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเป็นลิเธียมมาเลยอะ
ลิเธียมแต่จริงๆ
Honda โอ้
gen เนี้ย gen เนี้ยเริ่มมีไฮบริดแต่ขายไม่ค่อยดีนะสมัยก่อนอ่ะ
คนยังไม่เขายังยังไม่มั่นใจไฮบริดของของ
ของ
Honda ไงครั้งแรกๆที่
เออ
Honda ทำไฮบริด
มี Civic Hybrid มาก่อน
มันก็ขายไม่ดีไงใช่ไหมทำไมเราถึงมาพูดเรื่องไฮบริดเพราะจริงๆปัจจุบันเนี่ยรถไม่ไฮบริดก็เป็นรถ
ไฟฟ้าละ
ไฟฟ้าและล้วน มันก็มันก็น่าสนใจดีอย่างแคมรี่ที่เราเคยพูดไปไฮบริดเป็นรถที่น่าน่าสนใจเพราะว่าค่าซ่อมมันถูกลง
อืม
แล้วก็ความเสถียรมันมากขึ้น
คนไทยเก่งซ่อมได้ทุกอย่าง
หาทางซ่อมกันได้
ใช่ใช่แต่สมัยก่อนมันแบบเทคโนโลยีมันยังใหม่อยู่นะคนมันก็เลยยังกลัว
ก็มีอะไรก็เปลี่ยน
ก็เหมือนตอนนี้คนก็ยังกลัวเรื่องแบตเตอรี่ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังกลัวกันอยู่นะ
แต่ราคาแล้วก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเจนสิบครับ
เออราคามันลงมาเรื่อยๆอืม
generation ที่สิบ
โอ้โห Gen สิบนี่ มัน
เขาโตขึ้นอีกแล้วครับ Accord ก็โตกลับไปเป็น full size อีกแล้ว
แต่เครื่องเล็กลงนะ มันเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะ
อ่ามันตอนนี้มันเป็นเรื่องยุโรปมันเริ่ม downsizing เครื่องรถยนต์คือตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องอะไรไอเสียเรื่องต่างๆโดนควบคุมเรื่องมาตรฐานต่างๆโดนควบโดนควบคุมเยอะ
เออ ยูโรห้า
ยูโรห้ายูโรหกยูอะไรออกมาหมดแล้วตอนนี้ก็คือทำให้
โอ้โห
คือวิธีการลดไอเสียทางนึงก็คือเป็นเทอร์โบเอาไอเสียมาใช้กลับมาใช้อีกทีหนึ่งไงเอามาปั่นอ่าตัวแกนเทอร์โบฝั่งนี้แล้วก็มาอัดอากาศเข้าอันนั้นคือวิธีลดไอเสียทางหนึ่งเลย
อืม ทำไมไม่ทำสองพันเทอร์โบไปเลยต้องเป็นพันห้า
เขามี
มีด้วย
เขามีสองพันเทอร์โบแต่เมืองไทยจะมีแต่พันห้าเทอร์โบไง
อ๋อ
สองพันเทอร์โบจริงๆในเมืองนอกมีตัวนี้เขาจะเอามาแทนนั่นไงเอามาแทนตัว วี หก ในเมืองนอกเมืองนอกมันสองพันเทอร์โบแต่บ้านเราเอาพันห้าเทอร์โบเข้ามาเอา
อืมอืม เป็นแล้วก็ไฮบริด
เราก็ไฮบริดใช่มาทำตลาด
อืม
เพราะบ้านเราเราไม่ได้เน้นเครื่องแรงแบบไม่ไม่ได้บ้าเหมือนอเมริกาเหมือนอะไรอยู่
ผมว่ามันเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยอะถ้าเกิดเป็นสองพันเทอร์โบอ่ะพวกแรงม้าเยอะอะไรเยอะเนี่ยภาษีอะไรมันก็เพิ่มขึ้นด้วยราคามันก็สูงขึ้นด้วยนะ
เท่าที่จำได้ภาษีมันคือมัน limit อยู่ที่สองร้อยยี่สิบแรงม้านะ
อืม
ถ้าไม่ถึงสองร้อยยี่สิบแรงม้าก็คือภาษีไม่เพิ่มขึ้น
โหแต่สเปคที่ผมหา Gen สิบเนี่ยถ้าเป็นสองพัน สองพันเทอร์โบนี่มันสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสองแรงม้าเนี่ยนะ
ใช่เครื่องมันมาจากนั่นไง Type R
อ๋อ
Civic Type R เครื่อง สองพัน เทอร์โบ
เครื่องเล็กจริงนะ แต่เกียร์สิบ speed อะ
ก็เทรนด์มันกันหมดแล้วไง
เออเทรนมันมาประหยัดน้ำมันเนอะ
ประหยัดน้ำมันก็ซอยเกียร์เข้าไปทำให้อัตราเร่งดีขึ้นไง
อืม
แรงม้าไม่ต้องเยอะมากแต่จริงๆคน downsizing คือเครื่องพันห้าเทอร์โบ
เครื่องเล็กเครื่องเล็กไอเสียน้อย แรงม้าไม่เยอะแล้วก็
แต่มันจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยมันก็เข็นขึ้นมาแบบสองร้อยแรงม้าอะไรประมาณอย่างนี้แล้วมาระดับนั้นละ
เออ คือมัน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 เน้นเรื่องความประหยัดไปด้วยอะเนาะที่บอกสิบ
หนึ่งประหยัดสองเรื่องจริงๆหลักๆเรื่องไอเสียการควบคุมไอเสียต่างๆควบคุมไงให้มันได้เครื่องเบนซินทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ตอนหลังมันถึงมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาอีกไง
มาช่วยอีกใช่ไหม
มาช่วยเรื่องลดเรื่องไอเสีย
เจนสุดท้ายคือเจนปัจจุบันเลย
อ่าเดี๋ยวก่อนสุดท้ายปี สองพันสิบเจ็ด นะมันมีมันมีอะไรที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ Honda เลิกผลิต อ่า Accord Coupe Accord สองประตูไม่มีแล้ว
เจนเจนสิบไม่มีละ
อ่าตัวช่วง Gen สิบ ปี สองพันสิบเจ็ด นี่เลิกผลิตแล้ว
เออ
แล้วก็มี facelift ตอน สองพันยี่สิบ ตัว Gen สิบ
แต่คูเป้บ้านเราแม่งก็เห็นแต่ซีวิกนะ
แต่มันเป็นเนี่ยช่วง Gen สิบ Gen ไม่ชอบเลยอ่ะหน้าตา Accord มัน
<laughs>
มันเหมือนเอา Civic มายืดให้โตขึ้นอีกอ่ะ
อันนี้ส่วนตัวนะครับ Honda ก็ดูอยู่นะฮะ
อ๋อโทษโทษทีครับอันนี้ทุกโอเคอย่า
<laughs>
รูปร่างหน้าตามันคือความรู้สึกความเห็นส่วนตัว
อ๋อ ผมว่ามัน
ซึ่งผมบอกเลยผมไม่ชอบ
เออ
คือไม่ชอบคือมันยืดอะไรของมันก็ไม่รู้
ไม่หรอก ผมว่ามันเหมือนกับญี่ปุ่นจ๋าเลยอะ
มันญี่ปุ่นจ๋าแต่มันเอาเอา
จ๋าเลยนะ
Accord มายืดเอา Civic ทำให้โตขึ้น
อ่าอ่าอ่า
Accord ก็ทั้งต้องโตกว่านั้นอีกนิดนึง
โอ้โหนี่นี่เดี๋ยวดูไปดูภายใน gen พอ gen ปัจจุบันที่ภายในนี่เหมือนกันทุกทุกรุ่นเลย พวงมาลัยคอนโซลอะไรเงี้ย
จริงๆวันนั้นเราไปดูรถจีนจำได้ไหมที่มอเตอร์โชว์
อ่า
พวงมาลัยมีสองก้านทุกลูกตัดด้านท้ายแค่แปะยี่ห้อ
ไม่หรอกมันมันมันประหยัดต้นทุนอะเนอะมันใช้
เหมือนกันหมดเลย
mass product อะนะ
ก็
ก็เหมือนก็เหมือน Honda เนี่ย เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี Accord พวงมาลัยแม่งตัวเดียวกันหมดเลย คอนโซลตัวเดียวกันหมดเลย มันก็มันก็แชร์ แชร์อะไรแชร์อะไรมันก็ทำให้ราคามันไม่สูงเยอะ นี่ gen สุดท้ายยิ่งไปกันใหญ่นะ
ตอนนี้รถจีนมาเต็มๆครับ
ลุกลุก อืม
สองพันยี่สิบสามหลังจากโควิดมาแล้วตอนนี้ชัดเจนแล้ว Accord ไม่รู้ทำไงทำให้มันโตขึ้นอีก
<laughs>
มันจะใหญ่กว่านี้ได้ไหมคือเขาบอกว่ามันยืด overhang คือด้านหน้าก็คือหลังจากเนี่ยหลังจากไอ้ล้อหน้าไปยืดออกไปอีกให้มันยาวขึ้นอีกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ด้านหลังก็ยืดออกไปอีกใส่ของได้มากขึ้นอีกรถมันยาวมันโตขึ้นมาเรื่อย
อืม ให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำไง <laughs> จะได้นิ่มๆไง <laughs> จะได้เกาะถนน
มันความยาวมัน สี่จุดเก้า เมตรแล้วสี่ สี่เมตรเก้าสิบเกือบห้าเมตรแล้ว
โอ้โห
สี่จุดเก้าเจ็ด ไม่ต้องไปเทียบไอ้นี่นะไอ้นี่ห้ากว่า <laughs> อันเนี้ยจริงๆ สี่จุดเก้าเจ็ด แล้วใหญ่เบิ่มเลยไง
แต่จริงๆอ่ะแคมรี่เขาก็ทำออกมานะไอ้ฐานล้อที่ยาวอ่ะ
อันนี้เท่า S-Class เมื่อก่อนนี่ไง
อืม
ฐานล้อ ฐานล้อมันอยู่ที่ สอง สองจุดแปดสาม
อืม จริงๆ รูปทรงมันนะ มันแปลกๆนะ มันจะฮัชแบ็กก็ไม่ฮัชแบ็กนะ
แต่ในนี้ โรงงาน Honda อยู่ปราจีน ใช้โรงงานปราจีนบุรีและผลิตพวกนี้
อืม
ก็เหมือนเดิมมีเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบมีเรื่องเครื่องไฮบริด
เมืองไทยมันมีแค่ อี เอช อี วี กับ อาร์ เอส อาร์ เอส <laughs> คงไม่มี plug-in มั้ง Accord ยังไม่มี
อืม
plug-in บ้านเรายังไม่มี
เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ตัวไฮบริด
โอ้โห แต่ผมชอบนะ Bose Bose สิบสองตำแหน่ง
ใช่เขามาใส่ option อะไรต่างๆอ่ะคราวนี้กลับมา
อ่า
ถ้าใช้แนะนำ ไม่ใช่รุ่นที่ชอบนะรุ่นที่ชอบเมื่อกี้เราบอกไปแล้วคือ Gen
Gen สี่
สี่ใช่ไหมตาเพชร
Gen สี่ตาเพชรชอบส่วนตัวแต่ให้แนะนำใน
โอเค โอเค
Honda เนี่ย
ถ้าแนะนำให้ซื้อณปัจจุบันหมายความว่า
ผมว่า คุ้มค่านะ
ที่อะไรที่มันคุ้มค่าน่าใช้ราคาลงมาพอสมควรอะไรต่างๆ
ผมว่าเป็น Gen เก้านี่แหละ
เจนเก้า
Gen เก้าเนี่ยมันช่วงระหว่างปีนี่มัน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 ยาวมากเลยนะ ตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย ร่วม หก ปีเลยนะ ถือว่าเยอะถือว่านาน
ให้จิ้มจิ้มรุ่นไหนอ่ะเพราะมันเยอะมากเลย
ฮะ
เครื่องสองพันไหม
ถ้าจิ้มเหรอ
เครื่อง สองพันสี่
คือตอนนี้มันน้ำมันมันแพง
ไฮบริด
แต่ โอ้โหไฮบริด Gen เก้ามันก็ยังไม่นี่นะ
มันเป็นรุ่นใหม่ๆของของ Honda นะไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าแนะนำเนาะ
มันยังไม่เสถียรนะอืม เป็นผมผมจิ้มรุ่น สองจุดสี่ อ่ะผมชอบ
น่าใช้อยู่น่าใช้ราคาก็จับต้องได้
ใช่
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ราคามันอยู่ประมาณ ถ้าจับมันก็ คืออย่างนี้ เอาแบบกลางๆนะ มันก็อยู่ประมาณห้าแสนบวกลบอ่ะ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด อะไรเงี้ย สิบเจ็ด สิบแปด มันมันไปได้เชสละ
สรุปนะครับ รุ่นที่แนะนำคือ Gen เก้า
Gen เก้า Gen เก้า เป็นรุ่นขายดีฮะ รุ่นขายดี
ปีไหน
ปี สองพันสิบสาม ถึง สิบแปด
ประมาณช่วงนั้น สิบสามถึงสิบแปด คือไม่เก่าไปประมาณเกือบประมาณสิบปี
ผมว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแคมรี่เหมือนกันที่ขายดีนะ
ใช่
เออ
แต่ตอนนี้เราเอา สองพันสี่ ตัวนี้มาเทียบกับ Camry ที่เราเคย
อ่า
recommend ไปตัวไฮบริด
อืม
แต่คืออ่ะ อันนี้โอเค Accord แนะนำตัวนี้ใช่ไหมแนะนำตัวนี้ว่าตัวนี้น่าใช้น่าซื้อราคาจับต้องได้
อ่า อ่า
แล้วถ้าเอาสองคันมาเทียบกันเลย Accord กับ Camry อ่ะ
ตัวปีไหนตัวปี
ตัว
สองพันสิบสามเหรอ
ตีเท่ากันดิเออ เอาปีอะไร เอ ซี วี ห้าสิบใช่ไหม
เอาไฮบริดกับไฮบริดเลยไหม
โอ้ได้เป็นไฮบริดแบบ ส่วนตัวไปไป Camry เลยจบ
แคมรี่ อ่า ใครๆก็ไปแคมรี่
แต่ถ้าเอาแบบตัวที่ recommend แบบตัว สองพันสี่ มาเทียบกับไฮบริด Camry ล่ะเออ แต่ไฮบริดจะกินเรื่องไอ้ option จะมาเยอะนะ
ผมผม ผมก็เอาแคมรี่นะไอ้แคมรี่มันเครื่อง สองจุดห้า สองจุดสี่ สองจุดห้า
สองจุดห้า
ผมก็เอาแคมรี่นะ เพราะอะไรด้วยก็แคมรี่เนี่ยมัน
อืม
อะไหล่มันเยอะกว่าทนกว่าไม่จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยมันซ่อมง่ายนะผมว่า
อืมอืม
แล้วปีนี้มันปีที่แคมรี่ทำออกมาด้วยเงียบจริงๆอ่ะเสียงเข้าลมที่บอกมีปัญหา
รถแต่รถมันโตทั้งคู่
แต่ Accord มันก็เหมือนกับบอกอ่ะมันคือรถมันก็ออกสปอร์ตสวยนะ แคมรี่มันจะออกเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยรุ่นเนี้ย
อืม
แต่ Accord มันจะออกเป็นแบบสปอร์ตหน่อย
เดี๋ยวขอดูหน้าตามอีกทีนะ
มันจะออกแหลมแหลมมนมนๆหน่อยมันออกมาคนละสไตล์กับ
หรอ อืม
ไอ้นี่เลย
คืออย่างนี้ จากใจคนเคยใช้จากใจคนใช้แคมรี่
อืม
ถ้าเทียบเทคโนโลยีอะ Accord Gen เก้าชนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ออปชันมันเยอะกว่านะ
ออปชั่นเยอะกว่าพี่กล้องรอบ
เอากล้องรอบคันด้วยเหรอ
มีก็กล้องที่
อ่าอ่าอ่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันก็มีก็มีกล้องด้วย
กระจกอ่ะ เออ
อ่าอ่า
มีกล้องแคมรี่ไม่มีนะ
อ่า แคมรี่ไม่มี
ใช่ไอ้นี่มี lane keep แล้ว แคมรี่ยังเป็นคุยธรรมดาอยู่เลย
เฮ้ยแต่ผมชอบแคมรี่นะที่เบาะหลังมันขยับได้อะ
เอ็นอ่าแอค
เบาะ
เออ
คอร์ดไม่มี
เบาะหลังภายในอย่างที่บอกไงเหมือนเหมือนเหมือนแคมรี่ทำมาให้คนนั่งไง ผู้โดยสารภายในข้างหลังเออมันเอนได้มีอะไรมีมาครบหมดมีของเล่นมีอะไรมันเหมือนเหมือนเล็กซัสเลย
อ่า เชื่อไหมไอ้เบาะหลังเนี่ยมันมาถึง gen ปัจจุบัน แม่งยังให้เลยโอ้ซึ่งมันดีมากนะคนมันชอบมากนะ
สวยว่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
นี่ไงเออ
เออ สวยสวย
ถ้าอันเนี้ยเทียบกับแคมรี่ เอาอันเนี้ย
เหรอ
เอา Honda
ผมก็ว่ามันสวยแต่ ผมชอบถ้ายาวๆผมว่าแคมรี่ <laughs> มัน ดูแลรักษาง่ายกว่า
เฮ้ยแต่ตัวนี้สวยแต่ถ้า Gen สิบไม่เอาอ่ะ
สวย
Gen สิบหน้าตาประหลาดอ่ะแต่ Gen เก้าเอ้ยสวยนะตัวเนี้ยตัวนี้โอเค
เออ ตัวนี้สวย แต่เวลาขับนี่รู้สึกเลยนะว่าขับ Accord ไอ้ขับแคมรี่ขับ Accord เนี่ยความรู้สึกคนละ feel กันเลยนะ
เหรอ
เออใช่ใช่ใช่คนละ feel เลย Accord มันจะแบบ มันจะแบบ มันออกดูสปอร์ตจริงอ่ะแต่แคมรี่มันดูแบบ จะพูดยังไงอ่ะมัน
ดูมั่นคงกว่าไหมดูดูมั่นใจกว่าไหมถ้าขับเร็ว
ก็พอๆกันเลย
ๆอืม
จริงๆว่าผมว่าพอๆกันเลยแต่ผมดูแลเรื่องผมผมชอบเรื่องแคมรี่มันมัน
ดูได้ง่าย
เออมันซ่อมง่ายเพราะรถเก่าๆมันก็ต้องเน้นซ่อมด้วยนะ
อืมอืมอืม
เออ
โอเคก็
โอเคก็ ยังไงก็ติดฝากติดตามด้วยนะครับช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกผมเดี๋ยวมีคลิปดีๆจะส่งให้เรื่อยๆครับ
ถ้ามีอีกอันหนึ่งถ้าอยากจะคอมเมนต์เลยมาฝากอันหนึ่งครับ Camry กับ Accord คุณจะเลือกรุ่นไหน
อืม
คุณจะเลือกตัวไหน Camry กับ Accord เอาดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม
อยากฟังอยากดูเหมือนกันว่าผู้ชมใครใครชอบ Accord ใครชอบอ่า Camry มากกว่ากัน
อืม
นะครับฝากดูนิดนึง
ได้ครับ
เขียนมาก็ได้ Accord Camry Accord Camry
อืม
ลองดูครับ
ครับเขียนเต็มๆนะฮะ Accord Camry ไม่เอาตัวย่อนะฮะ
เพื่อเพื่ออะไรเนี่ยเออ บางทีโอเคปิดจบ
Bangkok Boulevard, from the east to the west, dreams never scar. Through ancient whisper, streets pull me far. Every corner a legend, I'm the brightest star.